สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ไอเดียเรื่องของการ set up ระบบการถ่ายทอดสดนะครับกิจกรรมที่มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับเป็นกิจกรรม ที่เป็น outdoor ด้วยนะครับมีความท้าทายหลายๆอย่างนะครับวันนี้นอกจากตอนที่เราได้รับโจทย์งานมานะครับแล้วก็วางแผนที่จะดำเนินการเนี่ยนะครับเราก็พบ ทั้ง อุปสรรคที่น่าจะเกิดนะครับในพื้นที่บริเวณงานจริงนะครับกับ อุปสรรคที่ไม่คาดว่าจะเกิดนะครับที่ไปพบในหน้างานจริงอันนี้ก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ผมจะได้มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบวันนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการ วางแผนนะครับวางแผนในการ ทำระบบ OB ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ไอเดียเมื่อได้รับโจทย์มานะครับก็คือจะเป็นผังภาพที่ผมสเก็ตขึ้นมาคร่าวๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีศาลามี OB นะครับนี่คือภาพฝันที่ผมคิดว่าไปเจอหน้างานก็น่าจะเจอภาพอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งโจทย์ที่ได้รับมาก็จะเป็นลักษณะของ ภาพผังแบบนี้นะครับนี่คือภาพผังที่ได้รับ หน้างานมานะครับการร่างแบบคร่าวๆจากผู้จัดนะครับงานนี้เป็นงาน พุทธาภิเษกนะครับเหรียญ วัตถุมงคลเหรียญบูชาเจ้าพ่อสีเสือนะครับ ที่จัดขึ้นมณฑลพิธีนะครับบริเวณศาลเจ้าพ่อสีเสือใน ค่ายศรีพัชรินทร์นะครับค่ายทหารนะครับ อยู่ใน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเรานี่เองนะครับเดี๋ยวเราจะดูคอนเซปต์แล้วก็ไอเดียทั้งหมดนะครับในการวางแผนนะครับโจทย์ที่ ผู้จัดนะครับให้มาก็จะเห็นแผนผังภาพนะครับก็จะทำให้เราเห็นภาพได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับแล้วก็มองภาพออกนะครับนี่คือภาพที่ทางผู้จัดส่งข้อมูลมาให้นะครับก็จะมีเรื่องของ บริเวณจุดที่จะทำพิธีนะครับซึ่งจะเป็นศาลา ของศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ เจ้าพ่อสีเสือนะครับ ด้านนี้ก็จะมี พระ นะครับหลวงปู่ศิลานะครับมาทำพิธีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับทำพุทธาภิเษก แล้วก็จะมีตำแหน่งของเต็นท์นะครับแล้วก็การวางผังต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราทีมผู้จัดครับทีมทำงานเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นก็จะเห็นผังบริเวณนะครับพอเราไปแมปลงเข้าไปในตัว Google Earth นะครับก็จะทำให้เรารู้ระยะนะครับระยะที่จะต้องวางอุปกรณ์แล้วก็คาดการณ์ว่าจุดเชื่อมตั้งกล้องนะครับเพื่อที่จะให้มันเกิดกิจกรรมทั้งหมดของกิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงได้บ้างนะครับ โอเคพอเราได้โจทย์ของแบบนะครับที่ผู้จัดส่งมาให้นะครับเราก็จะมาวางแผนกันว่าเราจะใส่อุปกรณ์อะไรยังไงนะครับแล้วเราก็ต้องใช้กล้องยังไงได้บ้างนะครับ มาดูตรง ชุด OB ก่อนนะครับนี่คือเต็นท์ OB นะครับที่ผมวางไว้นะครับจะเนื่องจากมันเป็นงานกลางแจ้งถึงจะแดดออกฝนตกไงแล้วเราก็ต้องมีเต็นท์กลางนะครับมีคอมพิวเตอร์1เครื่องนะครับมี OB เซต1เซตนะครับผู้ควบคุมหลัก1คนนะครับก็คือผมอยู่ standby นะครับแล้วก็จะมีกล้องนะครับไอเดียแรกก็คือจะเอา G85 เป็นมุมสูงนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับในพื้นที่หน้างานจริงไม่มีความจำเป็นต้องใช้นะครับแต่ว่าใช้ UX90 2 ตัวนะครับ2ตัวนี้ได้ใช้แน่ๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นกล้องตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นด้านหน้า ประลัมพิธีนะครับซึ่งยังไงก็ต้องส่องไปที่ บริเวณที่เป็นประลัมพิธีนะครับกับอีกส่วนหนึ่งนะที่มันจะมีฟังก์ชันในการ move จากมุมหนึ่งของประลัมพิธีไปอีกมุมหนึ่งของประลัมพิธีเพราะว่ากิจกรรมตอนแรกก็จะมาที่บริเวณหน้าประลัมพิธีนะครับพอช่วงถัดไปก็จะไปอยู่ในส่วนของด้านในศาลานะครับซึ่งจะเป็น จุดที่หลวงปู่ศิลานะครับ ทำพิธีนะครับทำพิธีสวดมนต์นะครับในการปลุกเสกนะครับ ของกิจกรรมที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นฟังก์ชันของกล้องที่2เนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของการ move นะครับเราก็เลยต้องใช้ล้อนะครับติดเข้าไปนะครับ นี่คือตัวแบบครับทีนี้เรามาดูหน้างานจริงนี่คือหน้างานจริงนะครับผมเอาภาพมาให้ดูด้วยนะครับนี่คือเต็นท์ที่ผมพูดถึงนะครับเต็นท์ Shopee Lazada เรานี่แหละนะครับ1,000 กว่าบาทแล้วก็จะมีทีวีนะครับตัวนี้สำคัญมากๆนะครับเนื่องจากด้านในพื้นที่บริเวณเนี่ยในห้วงเวลาของการ เริ่มกิจกรรมเริ่มทำพิธีเนี่ย นะครับจำนวนคนจะเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นการไป set up เราควรจะต้องไป set up แต่เช้านะครับขนาดผมวางแผนที่จะไปตั้งแต่ 7:30 นนะครับก็มีอุปสรรคหน้างานบางอย่างนะครับที่เราคาดไม่ถึงก็กว่าจะได้เริ่มเซตก็ประมาณ8 โมง 8 โมงเศษๆกับ 8 โมงครึ่งนะครับทำให้ ค่อนข้างจะกระตุกกระตักอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นความผิดพลาดของ คนที่ดีไซน์ก็คือผมเองนะครับ ของก็จะวาง ตามหน้างานแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพยายามที่จะวางอยู่บนหาตำแหน่งที่เป็นพื้นนะครับแล้วก็วางอุปกรณ์ให้มัน ครอบคลุมพื้นที่เนาะนะครับทีนี้เรามาดูด้านหน้านะครับนี่คือเซตที่เวลาเรา run แล้วนะครับหน้าตาของ setup ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูตัวแรกก่อนที่ผมจะพยายามอธิบายให้ทุกท่านฟังนะครับนี่คือกล่อง OB นะครับที่ผมอาจจะให้เห็นผมใช้ประจำนะครับเป็นเซต OB ของ OC Go Stream นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น OB Go Stream นะครับตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับย้ำแล้วย้ำอีก ก็เห็นมุมกล้องนะครับมุมกล้องที่1นะครับ จะมีมุมกล้องทั้งหมด3มุมนะครับผมเซตไว้3มุมนะครับ UX 90 2 ตัวนะครับเอาติดล้อเพื่อที่จะให้วางตำแหน่งมุมได้กับอีกตัวหนึ่งเป็นกล้องเดินนะครับเดี๋ยวจะไปดูภาพเดินว่า กล้องเดินจะเป็นกล้อง Action 5 นะครับ DJI Action 5 เป็นกล้อง Action Camera นะครับในการจับถือเพื่อให้มันง่ายเพราะว่าในพื้นที่เวลาหลวงพ่อเดินทางมาถึงเนี่ยนะครับ พื้นที่มันจะค่อนข้างจำกัด และการที่เราจะเข้าไปถึงบริเวณ จุดที่ทาง หลวงพ่อเดินทางเข้ามาเนี่ยก็จะ ค่อนข้างจะลำบากแล้วก็ต้องใช้กล้องตัวเล็กหน่อยนะครับ จะมีมอนิเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้มอนิเตอร์ภาพนะครับ การออกอากาศนะครับ ก็จะมีทีวี ให้ประชาชนด้านนอกเห็นนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ1เครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น Lenovo Legion นะครับ แล้วก็ คุยกับทีมงานผ่าน Intercom Saramonic เซตอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของ wireless นะครับ คือจุดนี้นะครับ ผมใช้ Accsoon CineView 3 ตัวนะครับ UX 1 UX 90 ตัวที่ 1 UX 90 ตัวที่ 2 แล้วก็ Action 5 อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น wireless 3 ตัวเลย เพราะว่าเราไม่สามารถลากสายในพื้นที่บริเวณงานจริงได้นะครับ นี่คือข้อจำกัด อินเทอร์เน็ตนะครับ ผมใช้ 4G AIS นะครับ ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 เอาไว้สำรองนะครับ ถ้าห้วงเวลาของงานจริงเนี่ยมันยังมีการสำรองในระดับที่ 3 ก็คือการเอามือถือสมาร์ทโฟนนะครับ ซื้อเน็ต สมาร์ทโฟน AIS นะครับ เน็ตรายวันตอนนี้ 5G 30 จิกมันมีโปรโมชั่นอยู่ แต่จริงๆเราใช้ไม่ถึงหรอก มันแค่ 90 บาท นะเพราะฉะนั้นถ้า 4G ของ AIS ตัวนี้ 2 ตัวเอาไม่อยู่นะครับ เราก็ใช้ สาย USB Type C นะครับ ต่อเข้าที่ สมาร์ทโฟนของเรานะครับ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งไปเสียบเข้าคอมนะครับ แล้วก็แชร์เน็ตผ่าน USB แล้วก็ซื้อเน็ตเสริมแพ็กเกจเสริม 5G AIS นะครับ 90 บาทนะครับ ก็ จะทำให้งานเรา step งานเราจะมีอินเทอร์เน็ตถึง 3 ตัวนะครับ เพื่อให้มันสามารถรองรับพื้นที่งาน เพราะเอาจริงๆ หน้างานกว่าที่งานจะ run ได้เนี่ยจำนวนคนเราไม่สามารถที่จะควบคุมจำนวนได้ แล้วก็การใช้งานข้อมูลมือถือณ ห้วงเวลานั้นๆเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีแผนสำรองเนาะอันนี้คือเทคนิคไอเดียหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างกังวลก็คือ พื้นที่นะครับที่เราไปทำงานกันเนี่ยมันเป็นพื้นที่ ของค่ายทหารนะครับ คลื่นความถี่ต่างๆ ตัวนี้ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน แต่ก็พอผ่านมาได้ก็ทำให้เรารู้สึก ค่อนข้างโล่งนะครับ โอเค ทีนี้มาดู ลำดับต่อไปนะครับ เราเห็นเซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู <coughs> มุมกล้องนะครับ นี่คือมุมกล้องตัวที่ผมตั้ง fix ไว้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีกล้องที่จ่ายไปที่ประลัมพิธีนะครับ นี่คือ พระเอกของเรานะครับ 4K Panasonic UX90 นะครับ ผมมี 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหลักนะครับ ถ่ายกิจกรรมงาน ทำไมเราต้องใช้กล้อง ลักษณะตัวใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ 1 พื้นที่หน้างานเป็นพื้นที่ Open Air เป็น Outdoor นะครับ ความที่มันยังคงสภาพการใช้งานได้ถูกต้องนะครับแลกมากับคุณภาพของภาพที่อาจจะไม่คมชัดเท่ากับกล้องสตูดิโอเท่ากับกล้อง ที่ถ่ายเป็นวิดีโอ footage นะครับแต่ สภาพอากาศความคงความทนทานนะครับความมั่นใจว่ายังไงเราก็จะต้องมีภาพกลับมาที่ชุด OB แน่ๆอันนี้เป็นส่วนสำคัญที่ผมให้เป็นความสำคัญลำดับหนึ่ง นะครับแทนที่จะเลือกใช้กล้อง mirrorless หรือกล้อง full frame ที่มันมีความละเอียดที่สูงกว่านี้นะครับความคมชัดที่สูงกว่านี้แต่ มันแลกมาด้วยราคาต้นทุนของอุปกรณ์ที่ค่อนข้างสูงแล้วก็สภาพแวดล้อมมันไม่เอื้อต่อการทำงานลักษณะแบบนั้นนะครับถ้าเป็นงานโรงแรมงานที่ควบคุมอุณหภูมิ ด้านในได้อันนั้นน่าจะเหมาะกับชุดอุปกรณ์นั้นนะครับก็เลยใช้เป็น UX 90 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานนะครับรันไป2คนนะครับ คนหนึ่งก็คุม2กล้องนะครับ <coughs> โอเคนี่เป็นอีกงานหนึ่งละทีนี้นะครับ เราเห็นผังแล้วนะให้เรามาดูในห้วงของการทำงานดูนะครับ นี่คือภาพที่ถ่ายทอดสดออกไปนะครับก็จะเห็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านะครับเรารันตั้งแต่ <coughs> 9 โมงเช้านะครับเรารันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนเสร็จพิธีประมาณ4 โมงเย็นนะครับประมาณ3 โมงเศษๆกับ4 โมงเย็น <coughs> อันนี้เริ่มตั้งแต่ ยาวเลยนะครับเห็นว่า เรารันงานทั้งหมดประมาณ5 ชั่วโมงครึ่งนะครับในการเปิดกล้องทิ้งไว้ต่อเนื่องนะครับนี่คือข้อดีเราก็จะเห็นภาพกิจกรรมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับอันนี้ใส่กราฟิกเข้าไปนะครับเนื่องจากเป็นเรื่องของการ ลักษณะเป็นการ เป็นวันสั่งจองแล้วก็วันรับเหรียญวันแรกนะครับอันนี้ก็จะมีช่องทางประชาสัมพันธ์นะครับให้ คนที่เข้ามาร่วมงานหรือคนที่ดูออนไลน์นะครับสามารถที่จะติดต่อในการสั่งเข้ามาได้นะครับกิจกรรมทั้งหมดก็จะเห็นผ่านหน้ากล้องแบบนี้เลย นะครับ นี่ก็จะเป็น
มีขวัญมีกำลังใจ
พอสักพักหนึ่งจะเริ่มมีพิธีการนะครับ ทาง เจ้าภาพนะครับประธานพิธีฝ่ายฆราวาสนะครับ
มีความยาว 1,100 กิโลเมตร
นายพิธีต่างๆก็จะเริ่มต้นกระบวนการในการทำงานนะครับแบบนี้นะครับ
สูง 2,000 วา
แล้วก็จะถึงช่วงเวลาที่
ท่านจากไป
ตรงนี้เป็นกล้องเดินนะครับ Action Camera กล้องเดิน
เรามา มองดูที่ชาวฝั่งไทย
แล้วก็จะเห็นบรรยากาศภายนอกนะครับทำให้
ในขณะที่ตัด
ขอบเขตของภาพเนี่ยมันไม่จำกัด อยู่แค่ขาตั้งกล้องนะครับเพราะมันเป็นกล้องถือมือนะครับมันก็จะไปได้ไกลระดับหนึ่ง
เมื่อไปแล้วมองไม่เห็น
เท่าที่ test ดูระบบเนื่องจากมันเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ค่อนข้างโล่งนะครับจะว่าโล่งซะทีเดียวก็ไม่ใช่เพราะมันก็มีต้นไม้มีอะไรบังอยู่
และมีขอ ชาติ เมื่อ ท่านมหาพุทธเจ้าเกิด
นะครับ ในระยะ 100 ถึง 150 เมตรเนี่ยหวังผลได้นะครับถ้าเกินกว่านั้นก็ต้องลุ้นเอาหน้างานนะครับนี่ก็จะเป็น
ก็เนี่ย
ภาพที่ปรากฏนะครับในช่วงของการเกิดกิจกรรม
ลูกสาว
ทีนี้อีกส่วนหนึ่งสำคัญก็คือช่วงเวลาที่
แล้วก็รุ่นปัจจุบันนี้
หลวงพ่อเข้ามานะครับหล
เรียกว่ารุ่นประวัติศาสตร์เมือง
วงปู่ศิลาเข้ามาในพื้นที่บริเวณงานเนี่ย นะครับเราก็จะมีนี้การรำบวงสรวงหน้าเวทีนะครับ
สู่
แล้วก็เรื่องของ ประธานนะครับฝ่ายสงฆ์ที่จะเดินทางเข้ามานะครับก็คือหลวงปู่ศิลาหน้ามาแล้วนะครับเราก็จะได้กล้องเดินแบบนี้นะครับ เดินเข้ามาให้กับ พื้นที่งานได้ปรากฏเห็นนะครับ
วิสุงวิสุงรัก
นี่ตอนนี้หลวงปู่เข้ามานั่งในประลัมพิธีแล้วนะครับก็จะเห็น บรรยากาศภายใน ซีนต่างๆนะครับพวกนี้พอเราออกแบบเตรียมไว้เนี่ยนะครับเวลาเรารันงานจริงๆ
คุณจิตติสารพูลสิริ
ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะทำงานได้อย่าง ถูกต้องแม่นยำแล้วก็ เป็นไปตามจังหวะที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นกับอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเทคนิคหนึ่งว่า เราต้องดูจุดประสงค์ของงานด้วยว่าสิ่งที่ปรากฏในหน้าจอในงานเนี่ยนะครับอะไรที่จะทำให้เจ้าของ ผู้ว่าจ้างนะครับมีความประทับใจในทีมถ่ายทอดสดทีมกล้องเราก็คือเรื่องของน้ำมนต์เนี่ยซีนน้ำมนต์เนี่ยผมย้ำกับลูกน้องเลยว่ายังไงก็ต้องพยายามเข้าไปให้ถึง ตัว ถังน้ำมนต์ในตัวขันน้ำมนต์ให้ได้นะครับเพราะว่าพอหลังจากพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยนะครับ หลวงปู่ศิลาเนี่ยก็จะทำการ ปกติก็จะมีการหยดเทียนนะครับตก วนไปตาม รูป ร่างต่างๆนะครับนี่ก็จะเป็นความเชื่อนะครับที่จะช่วยให้เกิดกระบวนการตื่นนะครับตื่นตัวนะครับของผู้เข้าร่วมพิธีนะครับในการเดินนะครับพอซีนนี้ออกอากาศไปเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ในงานนะครับก็ลุกเอามือถือขึ้นมา ถ่ายภาพเป็นแบบธรรมชาติไปเลยนะครับนี่คือ กิมมิคเล็กๆนะครับที่เราช่วยให้เจ้าของงานทำงานได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับหรือช่วงไหนที่มันผ่านกิจกรรมไปแล้วนะครับเราก็แคปภาพนะครับโถน้ำมนต์ขันน้ำมนต์ของเรามาออกอากาศอยู่ดีนะครับนี่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ใกล้จบแล้วนะครับก็จะมีนี่ช่วง หลวงปู่กลับนะครับก็จะมีกล้องเดินแบบนี้นะครับ พอเรามีแค่กล้องถือมือเนี่ยนะครับเรายื่นออกไปเนี่ยมันก็จะช่วยให้ เราไม่กังวลเรื่องเราไปบดบังนะครับพื้นที่ของ ในการเปลี่ยนพื้นที่ส่วนตัวของผู้จัดงานมากนักนะครับก็จะช่วย ได้ทั้งภาพมุมกว้างแล้วก็สามารถ ทำให้คนในงานที่อยู่ในไม่ได้อยู่ในพื้นที่บริเวณของการใกล้ชิดหลวงพ่อเนี่ยเห็นภาพเห็นบรรยากาศ ภายในงานด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นอีกเทคนิค ตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เราทำงานถ่ายทอดสดได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็แม่นยำมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทาง อาจารย์ออสนะครับที่ได้ให้โอกาสทางทีมถ่ายทอดสดขอนแก่นนะครับเข้าร่วมในกิจกรรม บุญใหญ่ครั้งนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่คือภาพที่ปรากฏในหน้าสื่อ นะครับก็ ถือว่าผ่านมาได้นะครับแบบที่ต้องถือว่า เป็นไปตามแผนนะครับประมาณ 80-90% นะครับเป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราคิดไว้นะครับก่อนที่จะเริ่มกระบวนการ ทำงานนะครับพอไปหน้างานนะครับเรารู้แล้วว่า สถานการณ์จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งอย่างเทคนิคบางอย่างที่เรา support ทางทีมผู้จัดได้เนื่องจาก ตอนแรกนะครับที่วางแผนกันไว้ก็คือจะมีจอ LED ใหญ่ๆ1จอเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะฉายภาพไปยัง พื้นที่หน้างานแต่ทีนี้พอทางทีมผู้จัดประชุมแล้วก็เห็นว่าเนื่องจากการกระจายตัวของผู้เข้าร่วมงานเนี่ยอยู่เป็นเต็นท์แนวยาวไปนะครับการที่จะตั้งจอขนาดใหญ่มันไม่ได้มีประโยชน์กับพื้นที่ของงานทั้งหมดนะครับทางทีมผู้จัดก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับโดยใช้การวางตั้งทีวีนะครับเป็นจุดๆๆเอาทีนี้พอตั้งทีวีหลายๆจุดแทนที่จะเป็นซอสภาพไปที่จอ LED จอเดียวเนี่ยทางทีมเราก็ มีโอกาสได้สนับสนุนทีมผู้จัดนะครับโดยการ เพิ่มฟังก์ชันของสาย HDMI แบบ fiber optic นะครับที่มีความยาวมากพอจากจุด OB ที่เราอยู่นะครับบริเวณประรำพิธีไปยังจุดที่ ประชาชนนะครับที่เข้าร่วมพิธีนะครับ ตั้งตัวทีวีหน้าจอนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราเพิ่มเติมให้ลูกค้าเพื่อที่จะให้งานกิจกรรมมันดำเนินการต่อเนื่องได้อย่าง smooth นะครับแล้วก็ตรงตามฟังก์ชันเพราะว่าตอนแรกที่สื่อสารกันไว้นะครับผมก็ได้ไปสอบถามกับทางทีมสื่อสาร ของมณฑลทหารบกที่20 20 20 23นะครับค่ายศรีพัชรินทร์นะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ทหารก็บอกว่า จะใช้วิธีการเอาโน้ตบุ๊กไปเชื่อมกับทีวีแต่ละเครื่องนะครับซึ่งตั้งมีทั้งหมด 4 5 6 มี 6 เครื่อง นะครับก็จะรับสัญญาณ ถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ตเข้า รับที่โน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็เอาโน้ตบุ๊กตัวนี้ต่อจอแต่ละจอก็จะต้องใช้โน้ตบุ๊กทั้งหมด 6 จอแล้วก็การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต 6 การเชื่อมต่อ นะครับซึ่งผม ก็เลยเสนอว่านะครับเดี๋ยวผมจะใช้สาย HDMI Fiber Optic นะครับต่อเข้าทีวีแต่ละตัวแล้วก็แยก splitter ให้ทางทีมเลยนะครับจะได้ลดขั้นตอนลดกระบวนการลดความผิดพลาดเพราะว่าแทบจะเป็นไปได้ลำบากมากที่งานจะ smooth ด้วยคอมพิวเตอร์ 6 เครื่อง run อยู่บนอากาศที่ร้อนจัดนะครับอย่างช่วงกลางวันจนกระทั่งถึงช่วงบ่ายคล้อยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ลำบากพอสมควรนี่ก็จะเป็นอีก solution หนึ่งนะครับที่เราเตรียมไปแก้ปัญหาหน้างาน ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะได้ใช้แต่พอได้ใช้ก็รู้สึก ยินดีนะครับที่ได้ช่วยสนับสนุนทีมผู้จัดให้ทำงานได้อย่าง ราบรื่นแล้วก็งานผ่านมาด้วยอย่างดีเยี่ยมนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปท่านใดต้องการจ้างงานนะครับสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทร 0817396280 วันนี้ผม สุชาติภูมิขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ